วันนี้ได้พบสหายดื่มจนเมาไม้เพลิดเพลินท่องเที่ยวที่ภูเขานับล้านแห่งตะวันออก <coughs> สุรานี่มันแรงมากๆเลย แต่ก็มีความสุขมากเลยเช่นกัน ไม่แปลกใจเลยที่ทำให้อาเจิ้งนับถือพี่เสี่ยวหมิง พี่เสี่ยวหมิงนี่เจ๋งสุดๆไปเลย นี่ทานตะวันน้อยเราต้องเงียบๆเอาไว้ อย่าทำให้ทุกคนรู้ว่าเรารู้จักกับพี่หวังนะ อืมอืม ผู้เข้าสอบหมายเลข 41 เชิญมาทดสอบได้ หากยังไม่มาภายในไม่กี่วินาทีต่อจากนี้จะถือว่าสละสิทธิ์ เฮ้ นี่เริ่มได้แล้ว นั่นสูงขนาดนี้ อยากเด่นมากนักหรือไง ใช่เลย แกน่าไม่กลัวตกลงมาตายหรือยังไงกัน เฮ้อ เจ้าเสือโง่ เหมียว เราไปแสดงพลังให้พวกกบในกะลาดูหน่อยกันเถอะ หืม นั่นมันอะไรกัน สรุปแล้วเจ้าเสือมีปีกนั่นมันระดับกี่ดาวกันแน่ มันดูทรงพลังมากๆเลย หืม เสือมีปีกมีรูปแบบการต่อสู้แบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย อบอบข้าเพิ่งตรวจสอบสารระบบวิญญาณเสร็จไม่มีที่เข้ากันได้กับเขาเลย แต่เขากลับ เขาฝึกฝน เสือมีปีกจนได้รูปแบบการต่อสู้ใหม่ เดี๋ยวนี้พวกหน้าไม้เขาแข็งแกร่งกันขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เล็งไปที่เสาเทียนจูเลย เสือฟ้าครองนภา ใช้ท่าดาบลมระบำพายุ ผู้เข้าสอบหมายเลข 41 การทดสอบเสร็จสิ้น หือ นั่นมันอะไรกัน แค่ผ่านเกณฑ์อย่างนั้นเหรอ เฮ้อพี่เสี่ยวหมิงไม่น่าจะอ่อนแอขนาดนั้นนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าจะเก่งกว่านี้ที่แท้ก็แค่ผ่านเกณฑ์แค่นั้นเองอย่างนั้นเหรอ รอให้การคัดเลือกเสร็จสิ้นครั้งนี้ก่อน ให้ดูทีหลังว่าใครจะเป็นคนสั่งสอนใครกันแน่ บ้าเอ้ย นี่มันห่วยแตกสุดๆเลยนี่วะ การทดสอบเสร็จสิ้นเดี๋ยวนะ นี่มันบ้าบออะไรกัน ทำไมเจ้าเสานั่นมันถึงพูดวนซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ นี่มันแปลกประหลาดเกินไปแล้ว หรือว่าจะมีข้อผิดพลาดกัน กำลังทดสอบ ความเสียหายรุนแรง กำลังเริ่มต้นการซ่อมแซม มาไม่สามารถเริ่มต้นความเสียหายมากเกินไป การคัดเลือกเบื้องต้นถูกระงับ และทันใดนั้นเองเสาก็ได้ระเบิดแตกออกเป็นเสียงๆและเกิดการระเบิดที่รุนแรงส่งผลให้การทดสอบถูกหยุดชะงักลง บ้าเอ้ยทำลายเขาทำลายมันลงไปแล้วอย่างนั้นหรอ โอ้แม่เจ้าต่อไปนี้ฉันจะไม่ดูถูกคนที่โยนขยะใส่ฉันอีกแล้วนะนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เสือเสียบปีกระดับ2ดาวนี่มันมีพลังไม่ด้อยไปกว่าระดับ3ดาวขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ย หวังเสี่ยวหมิงสินะช่างเป็นคนที่น่าให้ความคาดหวังจริงๆพาพี่เสี่ยวหมิง ถึงแม้ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันชั้นสุดยอดจะมีอยู่บ้างก็ตามแต่คนแบบนี้ก็ช่างมีน้อยมากนี่มันน่าทึ่งมากเลยจริงๆในบรรดาผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ใช่ตัวเต็งก็ถือว่ามีฝีมือพอตัวอยู่แล้วนะเจ้านั้น โชโออาใหญ่โตเสียเหลือเกินนะหืมแต่กงเฉินหงคนอื่นแสงหน้าเจ้าไปแล้วล่ะ ฮึก็แค่ทำลายเสาเทียนจูลงเท่านั้นเอง การคัดเลือกเบื้องต้นมีความหมายอะไรล่ะเป้าหมายของพวกเราอยู่ที่รอบคัดเลือกขั้นสุดท้ายตั้งหาก การคัดเลือกของ6ภาคถ้าได้อันดับที่ดีก็เหมือนเป็นปลาคาร์ฟกระโดดข้ามประตูมังกรเลยล่ะ เพื่อก้าวขึ้นสู่ผู้ควบคุมวิญญาณภายใต้สภา6ภาคที่มีอำนาจสูงสุด การแข่งขัน6ภาคนะข้าว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ถ้าได้แชมป์แล้วก็จะสามารถเข้าไปเลือกสมบัติจากคลังสมบัติได้ตามใจ นั่นล่ะถึงน่าสนใจมากกว่า ไม่มีแรงบันดาลใจเลยนะสำหรับข้าเป้าหมายคือได้รับสิทธิ์ท้าทายอันดับนักรบเท่านั้นการได้เข้าไปในลิสต์คนติดอันดับนั่นแหละคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่สำหรับข้า พวกเจ้าดูจะมีความทะเยอทะยานอยากคว้าแชมป์กันทุกคนเลยนะเอาเถอะเดี๋ยวคงได้เห็นกันเองว่าใครจะอยู่หรือไป แต่ยังไงซะระวังแพ้ผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ใช่ตัวเต็งเข้าให้ละชิไม่มีทางหรอกพวกที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนพิเศษจากสภานะเทียบกับพวกเราไม่ได้เลยสักนิด ผู้สอบผ่านแล้วโปรดมารับใบอนุญาตการแข่งขันรอบคัดเลือกจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง โหนี่มันทำให้ข้ารู้สึกตื่นเต้นสุดๆไปเลยเจ้านี่ดูดีมีระดับสุดๆเลยแฮะเจ้าป้ายนี่มันคือตาสัญลักษณ์ผู้ผ่านในรอบคัดเลือกอย่างนั้นหรอ ฮะนี่มันก็แค่ใบอนุญาตขั้นต้นเท่านั้นเองจะตื่นเต้นไปทำไมกันเหมียวเฮ้หายไปอย่างไร้ร่องรอยมันหายไปได้ยังไงกัน ตราสัญลักษณ์นี้ ผู้ควบคุมวิญญาณสามารถควบคุมพื้นที่มิติจำลองเล็กๆ เพื่อเอาวิญญาณของตนเองที่ทำสัญญาไว้เข้าไปเก็บข้างในได้ ดูเหมือนว่าเสี่ยวคุยจะยังคงชอบเนินเขาที่เกาะชิงเหอที่สุดเลยแฮะ ภูมิทัศน์ภายในมิติจำลองสามารถออกแบบได้ตามใจ ยิ่งระดับใบอนุญาตสูงขึ้น มิติจำลองก็ยิ่งใหญ่ขึ้น และมีฟังก์ชันหลากหลายขึ้นไปด้วย เฮ้ นี่เจ้าไม่ชอบอย่างนั้นหรอ งั้นข้าเปลี่ยนเป็นขนมหวานดีไหมล่ะ การอยู่ในมิติจำลองจะสามารถทำให้วิญญาณฟื้นฟูได้รวดเร็วขึ้น โห ที่นี่เป็นเตียงนุ่มนิ่มดูสบายดีจังเลยแฮะ นี่เย่ชิงอย่าฝันไปเลยนะ คนอย่างพวกเรานะ เข้าไปข้างในไม่ได้หรอก โห นี่มันมหัศจรรย์มากเลยแฮะ โอ้ ใช่แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครอย่างนั้นหรอ คนที่แกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบเป็นครั้งแรกนะคะ ลูกศรได้ชี้บอกว่าเสี่ยวเจียเป็นคนที่โกหกไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนอีกคนก็กระตือรือร้นที่จะแนะนำให้เสี่ยวหมิงของเราได้รู้จักนะครับ โอ้ พี่หวังคนนี้คือไปเจีย เธอเป็นเพื่อนของพวกเรานะ โอ้ คุณไปเจียไม่ต้องเกรงใจไปละ เรียกผมว่าพี่หวังก็พอแล้ว และลูกศรก็ได้ชี้ไปว่าฝีมือการแสดงชั้นหนึ่งเจ้าเล่ห์สุดๆนะประมาณนี้ มาเข้าทีมไปแข่งขันรอบคัดเลือกด้วยกันเถอะ ยังไงก็ปล่อยให้เด็กผู้หญิงไปคนเดียวไม่ได้หรอกนะ ข้าอยู่ห้องที่3ห้องข้างๆของเจ้า พรุ่งนี้เจอกันนะ ข้าอยู่ห้องที่2ละ และทันใดนั้นเย่ชิงก็ได้เรียกพระเอกของเรานะครับ พี่เสี่ยวหมิง หืม เจ้าก็ออกมาข้างนอกด้วยอย่างนั้นหรอ ดูท่าจะชอบอยู่กับเจ้านายเจ้ามากกว่าในโลกมายาสินะ นี่พี่หมิง คืนนี้มานอนด้วยกันเถอะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับท่านสักหน่อยนะ นี่ข้าจะเล่าอะไรให้ฟังนะ และทันใดนั้นเย่ชิงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับหวังเสี่ยวหมิงได้ฟังนะครับ พูดถึงหวังซือถูเขาเก่งมากๆเลยนะ แต่ว่าแน่นอนละเมื่อเทียบกับพี่เสี่ยวหมิงแล้ว พี่เสี่ยวหมิงของข้านะเก่งกว่าตั้งมากมาย ที่เกาะชิงเหอน่ะนะ ข้าใช้ทักษะการต่อสู้ที่พี่เสี่ยวหมิงสอนข้า ข้าเกือบจะเอาชนะเจ้าหวังซือถูนั้นได้แล้วล่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่เกาะบาอ๋องที่นั่นอาจารย์ที่สอนทักษะวิญญาณนะโหดมากๆเลย แต่พี่เสี่ยวหมิงเคยสอนข้าว่าผู้ชายนะต้องไม่ยอมแพ้ จากนั้นข้าก็พุ่งไปพร้อมกับถังหยวนเลยล่ะ สุดท้ายถังหยวนกลืนคริสตัลโลหิตเข้าไปแล้วก็นอนหลับยาวก่อนจะเลื่อนเป็นระดับ2ดาว ให้ตายเถอะตอนเมาเจ้าเนี่ยขี้บ่นจริงๆเลยฮ่าไม่เสียแรงที่เป็นตัวเอกแห่งโชคชะตาการเติบโตช่างน่าทึ่งเสียจริงๆ แต่ฟังไปฟังมาข้ายิ่งอยากจะซัดเขาให้หายแค้นทำข้าปวดหัวหลายเรื่องแล้วนะเจ้าบานี่ นี่เสี่ยวคุยห้องข้างๆเขาดูคึกคักจังเลยนะ พี่หวังกับเย่เซียวดูสนิทกันมากเลยจริงๆนะ รู้สึกเหมือนถูกแย่งพี่หวังไปเลย แปลกจังทำไมกัน ในใจรู้สึกหงุดหงิดมากเลย อยากจะหาอะไรระบายออกไปสักอย่าง ว่าเอ้ยซวยจริงๆเลย ปีที่แล้วก็สอบไม่ติด ปีนี้ข้าก็ยังสอบไม่ติดอีกเหรอ เอ้ยพี่น้องอย่าท้อใจไปเลย ปีหน้าเรามาสู้กันใหม่เถอะ นี่พวกท่านทั้งสองได้โปรดหยุดก่อน เฮ้ยนั่นมันใครนะ ใครพูดอยู่ตรงนั้นกัน ให้ข้าช่วยพวกท่านอะไรสักหน่อยไหมล่ะ ข้านะนอนไม่หลับอยู่พอดีเลย อยู่ๆก็อยากวาดกระต่ายขึ้นมา กระต่ายกระต่าย เฮ้ยายบื้อทั้งสองคนนั้นนะ ดึกดื่นป่านนี้แล้วมาทำอะไรอยู่ที่นี่กัน เอ๋ที่นี่ที่ไหนกันอ่ะพี่หวังนี่ข้าเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรอ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน ใครกันมองไม่ทันเลย โห เธอละเมอเดินออกมาอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นก็รีบกลับไปที่โรงแรมเถอะ ดวงตากลายเป็นสีแดง อารมณ์เปลี่ยนไปมาก และหลังจากนั้นก็สูญเสียความทรงจำไป นะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ เจ้าเป็นใครกัน โชคดีที่ตอนอยู่บนเกาะปาอ๋อง ข้ารู้สึกสงสัยมาโดยตลอด มัวแต่จับตาดูยายผู้หญิงโง่นี่ เกือบเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว ข้าคือคนถือคำสั่งลับจากปาอ๋อง เพื่อมาควบคุมตัวเศร้าเฮากูไปสอบสวน รีบพาข้าไปแล้ว ยังทันอยู่ ไอ้เจ้ากระดูกเศร้าเฮานั้น ต้องให้คำอธิบายนี้แก่ข้า มันเกิดอะไรขึ้นกัน ถ้าหากแกตอบไม่ได้ ข้าจะฆ่าแกแน่ เรื่องนี้มันเป็นความลับ พวกเจ้าถอยออกไปกันให้หมด รับทราบแล้วขอรับท่านทูตพิเศษ ทูตพิเศษอย่างนั้นเหรอ <laughs> เจ้าก็ได้ตำแหน่งแบบนี้มาด้วยแล้วสินะ ช่างเป็นสมาชิกใหม่ที่เจ้าเล่ห์จริงๆ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเสียเวลาเล่นๆกับเจ้าหรอกนะ บอกข้ามาสิว่าเรื่องของไปเจียมันคืออะไรกันแน่ ไปเจียอย่างนั้นเหรอ อ๋อหมายถึงเด็กสาวคนนั้นสินะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก เดี๋ยวเจ้าจะรู้เอง ข้าทำเพื่อเจ้านะดีแล้วนะ เพื่อข้าอย่างนั้นเหรอ ดีอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า แกกล้าดียังไงมายุ่งกับคนของข้ากัน อย่าคิดว่าข้าฆ่าแกไม่ได้อย่างเช่นวิชาไปเหนียวนะ อย่าทำตัวกลางเพราะคิดว่าตายไม่ได้สิ เจ้ากระดูกเซาห้าวหุบปากไปซะ ยอมให้จับโดยไม่ขัดขืนอย่างนั้นหรอ แกทำแบบนี้เพื่อเข้ามาในเทียนเหล่าใช่ไหม เทียนเหล่าคือคุกสวรรค์นะครับ ไม่ว่าแกจะมีแผนอะไรที่ไม่อยากเปิดเผย มันคงทำได้เฉพาะในเทียนเหล่านี้เท่านั้นสินะ งั้นข้าจะใช้สิทธิ์ของทูตพิเศษย้ายแกไปเกาะอื่นดีไหมล่ะ แกไม่กลัวข้าเปิดเผยตัวตนของแกอย่างนั้นหรอ <laughs> งั้นก็มาเลยเจ็บตัวไปด้วยกันสิเจ้าตาเล็ก